สวัสดีครับนั่นเลยครับวันนี้พบกับครูอ้วนนะครับผมวิชาศึกษาและพลศึกษานะครับผม พบกับในภาคเรียนที่2นะครับผม ในภาคเรียนนี้ครูจะเริ่มตั้งแต่หน่วยที่5นะครับผม5 6 7 8นะครับผม ว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างเราจะได้เรียนรู้กัน ก็คือครูจะเริ่มตั้งแต่หน่วยที่5ก็คือสนุก กับเล่นเกมเบ็ดเตล็ดเองว่ามีเกมอะไรบ้างมีเกมมากมายประมาณ7 8 9 10 เกมนะครับผม ในภาคเรียนนี้นะครับ ครูจะมีเนื้อหา อะไรบ้างนะครับผมเกี่ยวกับการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดนี้ ว่าเนี่ยสนุกอย่างไรการปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยในการเล่นเกมและมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับผมเราไปชมเนื้อหากันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างไปกันเลย หน่วยการรู้ที่ 5 สนุกกับเกมเบ็ดเตล็ดนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม1สนุกกับการเล่นเบ็ดเตล็ดครับ2การปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยในการเล่นเกมนะครับ3ประโยชน์ของการเล่นเกมตัวชี้วัดนะครับคือเล่นเกมเบ็ดเตล็ดและเข้าร่วมกิจกรรมทางกาย ใช้ในการเคลื่อนไหวทางธรรมชาตินะครับผมอันนี้คือแผนผัง มาดู สนุกการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดว่ามีอะไรบ้างคือการเล่นเกมทำให้เกิดความสนุกและในการทำกิจกรรมอาจมีนักเรียนหรือพิการเข้าร่วม เรียนหรือทำกิจกรรมกับนักเรียนปกติเพื่อส่งเสริมการเรียนร่วมกัน เกมเบ็ดเตล็ดคือการเล่นที่มีรูปแบบและวิธีการเล่นอย่างง่าย มักนิยมเล่นกับในกลุ่มเพื่อนเมื่อมีเวลาว่างทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินกันนะครับผมอันนี้เกี่ยวกับ มาดูตัวอย่างเกมมีอะไรบ้างมีทั้งหมด7เกมนะครับผมคือ1เกมคนขาเก2เกม กาวพักไข่3เกมขึ้นเขาลงน้ำ4เกมคนเก็บขยะ5เกมจักรเยอร์6เกมจับหมู่7เกมลิงชิงบอลนะครับผมอันนี้คือเกมตัวอย่างนะครับผม ว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะครับ หนึ่งเลยเกมคนขาเกนะครับผม คนขาเกก็คือจุดมุ่งหมายเพื่อฝึกการทรงตัวและความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหวผู้เล่นตั้งแต่2คนขึ้นไปผู้เล่น1คนเป็นคนขาเก ผู้เล่นที่เหลือค่อยวิ่งหนีคนขาเก การเตรียมคือ วงกลมขนาดพอเหมาะกับจำนวนผู้เล่น จับฉลากเพื่อ เลือกคนขายเกหนึ่งคนกติกาคือคนขายเกให้ใช้วิธีเขย่งขาเพื่อไล่เตะผู้อื่นคนอื่นๆห้ามวิ่งไล่เตะผู้เล่นขณะที่สองเท้า สัมผัสพื้น ผู้เล่น คนอื่นห้ามหนีคนขายเกออกใน นอกวงกลมที่กำหนดวิธีการเล่นนะครับก็คือคนขายเกจะต้องเขย่งขาเดียวเพื่อไล่เตะผู้ อื่น ผู้อื่น จะต้องหนีไม่ให้คนขายเกเตะตัวโดยจะต้องหนีอยู่ในวงกลมถ้าผู้เล่นคนใดถูกเตะจะต้องเป็นคนขายเกแทนนะครับผมนี่คือเกมนะครับเกมคนขายเก ต่อไปเราจะมาดูนะครับ ในเรื่องที่2เกมที่2นะครับ ก็คือจุดหมายคือเพื่อฝึกทักษะการป้องกันความคล่องแคล่วว่องไวอุปกรณ์ก็คือใช้ลูกปิงปองหรือกระดาษที่ขยำแล้วเป็นก้อนจำนวน ไม่ต่ำกว่า10ลูกนะครับผมหรือ10ก้อน ผู้เล่นก็คือตั้งแต่2คนขึ้นไปเป็นผู้เล่น เป็นแม่กา ผู้เล่นที่เหลือเป็นนกอินทรี การเตรียมคือ วงกลมขนาดพอเหมาะจับฉลากเพื่อ เลือกแม่กา1คน ผู้ที่เป็นแม่กาจะต้องรักษาไข่และพยายามตีมือผู้ที่เป็นนกอินทรีจะมาแย่ง ไข่ให้ได้ ผู้ที่เป็นนกอินทรีจะต้องพยายามแย่งไข่จากผู้ที่เป็นแม่กาให้ได้นะครับผมวิธีการเล่นก็คือแม่กาเข้าไปอยู่ในวง และนกอินทรีจะต้องอยู่แยกไข่จากแม่กาให้ได้ แม่กาจะต้องเนี่ยระวังไม่ให้นกอินทรีแย่งไข่ไปได้ในขณะที่แย่งไข่ถ้านกอินทรีถูกแม่กา มือในวงถือว่าแพ้จะต้องเปลี่ยนเป็นแม่กาแทนแล้วเริ่มเล่นใหม่ถ้านกอินทรีนะครับขโมย กินไข่ได้แม่กาจะหมดถือว่าแม่กาแพ้เมื่อเริ่มเล่นใหม่จะต้องเป็นแม่กาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเกม กาฟักไข่นะครับผมอันนี้คือวิธีการเล่นการเตรียมกติกานะครับผมวิธีการเล่น มาดูต่อก็คือเกมขึ้นขาลง ขึ้นเขาลงน้ำก็คือจุดหมายคือเพื่อการเคลื่อนไหวของร่างกายตามคำสั่ง ของผู้เล่นก็คือตั้งแต่2คนขึ้นไปผู้เล่น1คนเป็นผู้สั่งการที่เหลือเป็นผู้เล่นนะครับ การเตรียมคือ แบ่งพื้นที่3ส่วนก็คือภูเขา พื้นดินและแม่น้ำจับฉลาก1คนก็คือผู้สั่งการกติกาคือผู้เล่นต้องฟังคำสั่งของผู้สั่งการเมื่อปฏิบัติตามนะครับอย่างถูกต้องหากปฏิบัติตามคำสั่งจะต้องออกจาก การเล่นนะครับผมวิธีการเล่นก็คือผู้เล่นทั้งหมดจะยืนอยู่ในส่วนที่พื้นดิน ผู้สั่งการจะยืนอยู่หน้าผู้เล่นนะครับและอาจจะเป็นผู้ บอกว่าขึ้นเขาหรือลงน้ำถ้าผู้สั่งการบอกว่าขึ้นเขาผู้เล่นก็ต้องกระโดด หรือวิ่งไปที่ส่วนภูเขานะครับผมถ้าผู้สั่งบอกว่าลงน้ำผู้เล่นต้องกระโดดลงไปในส่วนของแม่น้ำถ้าเป็นปฏิบัติตรงกันข้ามคำสั่งจะออกจากการเล่นที่เหลือนะครับผมก็คือให้เหลือคนเดียวกับผู้ชนะนะครับ ชมคลิปไปแล้วเกี่ยวกับการเล่นเกมว่ามีเกมเนี่ยมีจุดมุ่งหมายผู้เล่นกี่คนการเตรียมการเป็นอย่างไรกติกาและวิธีการเล่นนะครับผม แล้วก็ ในคาบต่อไปนะครับ ครูจะมีเกมเพิ่มมาอีกประมาณ3หรือ4เกมนะครับผม แล้วก็ขอเลยนะครับ รักษาสุขภาพ เกี่ยวกับการ ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับผมในช่วงปิดเทอมนี้หรือในภาคเรียนที่2นี้ครับผมในการเรียนออนไลน์นะครับผม สำหรับคาบต่อไปนะครับผม ครูจะ มีเกมมากมายนะครับผม ว่ามีเกมอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ